มาต่อกันที่การเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่จังหวัดยโสธรกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรลงพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโพง ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทา เตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้นำคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝน ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโพง ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้มีนายสมชัยบุรณะ ปลัดจังหวัดยโสธร พันเอกธนาทิพย์เรืองอิสราง รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ฝ่ายทหาร นายชกาจ การิสุข หัวหน้าสำนักงานจังหวัดยโสธรนายสรพงษ์ชายแก้ว นายอำเภอเลิงนกทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีแก้ว และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันตรวจสอบระดับน้ำ การระบายน้ำ และประเมินความสามารถในการรองรับปริมาณน้ำฝน ซึ่งอาจจะตกลงมาค่ะ
ค่ะโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมคณะได้ติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยโพงเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนจากการตรวจสอบระดับน้ำในปัจจุบันพบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติมีการบริหารจัดการการระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและจากการประเมินร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากมีฝนตกลงมาอ่างเก็บน้ำห้วยโพงยังสามารถรองรับปริมาณน้ำได้อีกซึ่งจะช่วยป้องกันปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่และได้สั่งการให้พื้นที่ติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องและเตรียมความพร้อมด้านเครื่องมือและบุคลากรเพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่และลดความเสี่ยงจากอุทกภัยและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ค่ะ